ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's Sister Location วันนี้เราจะมาตามล่าฉากจบลับกันอีกฉากหนึ่งกันเลยละกันเนาะถ้างั้นเราต้องไป continue คืนที่ห้าก่อน
Go, go forward.
โอเคพอมาถึงฉากนี้ผมจะเดินไปทางตรงข้าม
Go forward and left.
อันนี้ให้เดินไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวขวาแทนโอเคตอนนี้ผมคิดว่าผมจะไม่ตาย
Go forward.
ผมจะไม่สนใจเสียงเบบี้ด้วย
การเข้าถึงได้รับอนุญาต
<gasps> เฮ้ย
It seems that you have accidentally wandered into a restricted area.
ดูเหมือนว่าคุณได้หลง เข้ามาสู่ พื้นที่หวงห้าม นะ
Due to the sensitive nature of the materials that you may be exposed to here,
คุณจะไม่ได้ รับอนุญาตให้ ออกจากที่นี่ จนกว่าทีมความสะอาดจะมา ถึงตอนเวลาหก
you will not be allowed to leave until the cleanup crew arrives at six A M So hang tight.
โมง เช้า โอ้ย นี่ มันแบบ
Rest assured that you will be promptly rescued, fired,
มั่นใจได้ เลย ว่าไล่ออกก็ส่งกันบ้านขอบคุณที่ เป็นพนักงานของพวกเรา
then sent home.
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลย
Thank you for being an employee. We hope that your experience has not been as regrettable as ours.
อ๋อนี้ ท่อใช่ไหม โอเค อันนี้แรงดันปกติ อ่า นี่คือ
ทำไมเธอถึงไม่ไว้ใจฉันล่ะ
ทำไมผมไม่เชื่อเธอหรอก หนึ่งเก้า กดไปได้ หนึ่งเก้าแปดสาม แสดงว่าถูกเหรอ
ทำไมเธอถึงไม่ยอมเชื่อใจฉัน
อุ้ย ไอ้นาดอยู่นี่ โอเค ผมทำไง บีบจมูกได้ไหม ไม่ได้ ไอ้นาดยังอยู่ ผมไม่แน่ อ๋อ มันคือหลอดไฟใช่ไหม ไอ้นาดยังอยู่ ผมจะ เฮ้ย ซ้าย
ทำไมเธอถึงไม่ยอมเชื่อใจกันน่ะ
ล็อก มาดิ ผมล็อกนะ เจอ <laughs> ไม่ทัน
บางครั้งฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงทำสิ่งต่างๆ
ไม่กล้าเปิดเลยอะทุกคน โอเคนานอยู่นู่นเปิด
ฉันคิดว่าเธอชอบฉันนะ
ไหลจะพูดไรเบบี้ โอเค
ฉันคิดว่าฉันทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว
มันหาย ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย
ฉันไม่อยากทำร้ายใคร
โอเค อยู่นู่น
แต่เราต้องการเธอ
เพิ่งตีหนึ่งแต่ว่าผมใช้แบตเตอรี่ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ เฮ้ย แบบนี้มันจะผ่าน
พวกเราต้องการเธอเพื่อที่ได้ออกไปจากที่นี่ พวกเราต้องการเธอเพื่อที่จะได้ซ่อนตัว
มีตัวเดียวใช่ไหม
พวกเราต้องการเธอเพื่อได้รูปร่างเหมือนเธอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาการ ต้องการฉันเลย โอเค ตีสองแล้ว ถ้าดึกรอบผมปิดนะ เอาดิ มาเลย คิดว่ากู
ถ้าพวกเขาเจอพวกเราแบบนี้
โอเค
พวกเราก็จะไม่สามารถทำแบบนี้ได้อีก
เดี๋ยวมันเดินกลับ เปิด โอเค
เมื่อพวกเขาเจอพวกเราแบบนี้ พวกเราก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้อีก
แต่จะว่าไปฉากตรงนี้นี่มันฉากภาคสี่
เธอจะต้องช่วยพวกเรานะ
ใช่ไหม
เออต้องให้พวกเราเข้าไปข้างในนั้น
อยู่ทางขวาโอเค คือตรงเนี้ยจะเป็นเล่นแบบว่ากับ อ่า สปริงแท็บตัวเล็กอะผมจำชื่อไม่ได้ละ สปริงบอนนี่ปะ แล้วก็บอลลูนบอยผมจะ มันคือมินิเกมห้องนี้ แล้ว อีกก่อน อันนี้คือห้องนอนเด็กอะฮะ ใช่ ห้องนอนเด็กในภาคสี่ อะไรโลเอ็นหน่าเด้อ เปิดประตูก่อน เปลืองแบต โอเค ถ้าหนึ่งรอบผมจะปิดนะ ปิด โอเค มันอยู่ข้างขวา ข้างประตูวะ ขนาดอยู่แคมป์สี่ โอเค เปิด เขาไปทำอะไรในแคมป์นี้อ่ะ
นี่ไม่ใช่เหตุผลที่เธอมาที่นี่ เพื่อที่จะอยู่กับเขาอีกครั้งหนึ่งหรอ
ล็อกโอเค เอ้ย โอ้ย ไปยัง
ฉันไม่เข้าใจเลย
เออ อยู่บนนี้ ปิด โอ้ เป็นเลยยี่แปด
เธอจะไม่ตาย
อืม
และมันจะเจ็บแค่นิดเดียวเท่านั้น
ผมว่าผมตายแน่ ตายเข้ามาใกล้แล้วด้วย เดี๋ยวออกไปละ ออกไปแต่ไม่รู้ไปไหน กลับมาช่องแอร์ อย่านะเว้ย ผมไม่น่าใช้แบตเปลืองไปตอนแรกเลยเพื่อสำรวจอะทุกคน โอเค หายอ่ะ หายไปแบบจริงๆแล้วเนี่ย เอาขวาแน่ๆ เอาไม่ใช่ ถ้ามีเสียงใครอีกรอบนึงผมปิดนะ
สวัสดี
ที่เสียงใครอะฮัลโหล มารู้เนาะ อ่านอยู่นู่น แต่ผมเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฮัลโหล
จีด ว่าเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ มันเงียบผิดปกติฮะ ให้มันไปดักรอสาม โอเค ปุ๊บปุ๊บมาปั๊บเลยเอ็นนาด โอเค ตีสี่ไว้ไว้เถอะ แบบผมจะไม่พอเอานะสิ ฉันไม่กลัวแกหรอกไอ้หนัก อยากมาก็มา ยังไม่มา ตีสี่หรือตีสี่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 เถอะนะ เออตีสี่แล้วแบตเหลือสามสองผ่านปะวันเนี้ย โอเคยังไม่มา โอ้ย ไปยังไปแล้วเปิด ซ้ายมั้ง
ฮัลโหล
My God ไปโผล่ข้างบนน่ะ อันจุดนั้น อุ้ย ยังไม่มาเปิด ตีห้าตีห้าตีห้า ขวา ตีห้าเหอะ บน เร็วอ่ะฮะเร็วสิเร็วสิตีห้าเถอะตีห้า
ฉันไม่เข้าใจเลย
อะไร understand อะไรไม่สนโอเค
ฉันรู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ขวา โอเคบนเหรอขวาปิดโอเคยังอยู่นู่นปิดหายเปิดไปเปิด
ทุกอย่างจะโอเค
โอ้โห
ฉันยังคงอยู่ที่นี่
สี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะโอ้ยขวาไม่เห็นกลางบนไม่เห็นซ้ายซ้ายดิซ้าย
มันเป็นอุบัติเหตุ
กลางบนไปแล้วเปิด
ทุกอย่างจะโอเคฉันน่าอยู่ที่นี่นะมันจะต้องให้ฉันเข้าไปในห้อง
แต่ใกล้แล้วหายซ้ายมา
นี่ไม่ใช่เหตุผลที่เธอมาที่นี่เพื่อที่อยู่กับฉันเหรอ
ซ้ายหายบนซ้ายมั้งเห็นเปิดโอเคซ้ายจะออกไปจะไปปะ
ฉันจะหาทางออกไปจากที่นี่
โอเคในสุดหกโมงสักทีขนาดโคตรขี้โกงคือต้องเป๊ะมากถ้าไม่เป๊ะไม่ผ่าน
เมื่อต้นไม้พลิ้วไหวตามสายลม อารมณ์ก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเฉกเช่นต้นไม้ เธอเผาบ้านฉันเหรอ นายเรียกสิ่งนั้นว่าบ้านเหรอ มันเหมือนกับโลงเก็บศพเลย ฉันอาจจะเป็น undead แต่เธอน่ะใจร้าย นายจะต้องไปเจอลูกของนายนะ นั่นไม่ใช่ลูกของฉัน แต่ว่าเขากินแมวไปนะ ฟังดูเหมือนว่าจะได้รับความสามารถจากครอบครัวนะ แล้วยังไงอะฉันน่ะเก็บแหวนเพชรไว้แล้ว เธอนี่ตลกดีนะ ฉันน่ะเจอมันในอาหารเด็ก นายซื้ออาหารเด็กมันเหรอเนี่ย เอ้าวันลาด คาร่า
As the
เมื่อขน แมวลุกสู้ ความรักระหว่างวราและคาร่าก็ยืนหยัดต่ออุปสรรค
love between Vlad and Clara stand up against all obstacles.
แล้วแต่ลูกเราล่ะ แล้วเรื่องค่าเลี้ยงดู
About the back child support?
โปรดติดตามซีซั่นต่อไปเพื่อตามหาคำตอบของบทสรุปต่างๆ ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะกินแมวด้วยนะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อินนา <gasps> อย่า อย่านะเว้ย มันตามผมกลับมาบ้านได้ไงอะ Five Nights at Freddy's Sister Location Fake Ending ที่เหลือน่าจะเหมือนเดิมใช่ไหม โอเค สามดาว อุ้ย Custom Night Angry Barrett Freddy Co Funtime Fancy Doll Attack Girl Night Brace Top Shelf Bottom Shelf Cupcake Challenge Golden Freddy สูงสุด อ๋อ ตอนแรกนึกว่าสูงสุดคือสาม ไม่ใช่ สูงสุดคือแบบ ยี่สิบ อะไรงี้ มันมีอยู่ประมาณ เก้า สิบ Challenge ซึ่งผมก็ขอตัวพักไปก่อนสักสองสัปดาห์ ถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย